ผมเมธีมณีวงศ์เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ตำบลวอแก้ว ซึ่ง ของที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของระบบ PGS เกษตรอินทรีย์ ในระบบ PGS นะครับก็มีแหล่งเรียนรู้ในหลาย ๆ ฐานนะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำเกษตรในหลาย ๆ ด้าน จะเป็นพืช สัตว์ แล้วก็ประมง นะครับ กลุ่มก็คือเขาจะต้องกลุ่มหมู่เขาเนี่ยก็มีการประชุมกันนะมีการประชุมกันว่าเขา จะเดินทางไปด้วยกัน แล้วก็มีไผที่มีความตั้งใจที่จะเข้ามา คือต้องมีความจริงใจ จะต้องซื่อสัตย์ต่อกัน บ่ให้กลุ่มเสีย แต่อู้ถึงหมายถึง PGS เขาจะอบรมที่ธรรมศาสตร์ ให้รับกฎระเบียบ แล้วก็ เงื่อนไขของมูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทย ธรรมศาสตร์และมูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทยก็มาที่นั่นคือความหู้เขาว่าการเป็น เกษตรอินทรีย์ในระบบ PGS เนี่ยต้องเนี่ยอย่างไรพ่องเนี่ยครับเพื่อแล้วก็ตั้งปฏิญาณต่อกันว่าเขาจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดและเงื่อนไขของมูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทยหรือ PGS นะครับ ก็คือมีข้อห้ามอย่างพ่องนี่เนาะแล้วเขาจะต้องปฏิบัติตามเปิ้ลเนี่ยฮะสมาชิกกลุ่มเรา สามารถปฏิบัติได้ไหมอย่างเงี้ย ถ้าใครทำได้ก็มาร่วมกันทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คนที่รักจะทำตรงนี้ก็ต้องมาร่วมกัน ซื่อสัตย์ต่อกัน ห้ามใช้ของที่ผ่านกระบวนการจากโรงงาน หรือถ้าเป็นมูลสัตว์เนี่ยถ้าเป็นจากฟาร์มเนี่ยก็ต้องผ่านการหมักก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลังจากอบรมได้ความรู้ผ่านกระบวนการเหล่านั้นมาแล้วก็จะทำเอกสารเป็นระเบียบและข้อบังคับต่างๆ ขึ้นมาเพื่อเป็นระเบียบปฏิบัติเป็นระเบียบปฏิบัติของสมาชิกกลุ่ม ตรงนี้เนี่ยเราก็มีพี่เลี้ยงคือองค์การบริหารส่วนตำบลบัวแก้วเป็นผู้เข้ามาให้มาเป็นพี่เลี้ยงให้ ในการจัดทำเอกสารให้ นะครับจัดทำเอกสารให้ เพราะว่ากลุ่มของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ จะอายุมากในเรื่องของทำเอกสารอะไรนี้ก็ไม่ค่อยคล่องกัน ก็เลยได้พี่เลี้ยงจากอบต.บัวแก้วเข้า มาทำตรงนี้ให้เป็นธุระให้นะ ทีเนี้ยเวลาเราจะตรวจ มีการตรวจแปลงเนี่ยปีละ3 ครั้ง คือก่อนที่เราจะลงมือทำต้นฤดูกาลก็ตรวจกันครั้งหนึ่งในระหว่างที่ทำก็ไปตรวจกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเราก็ไปตรวจดูอีกทีตรวจดูความเรียบร้อยว่าทำตามขั้นตอนกระบวนการของเราหรือเปล่านะพอหลังจากผ่านการตรวจมีการประชุม สรุปผลการตรวจแล้วก็ผ่านไม่ผ่าน จากนั้นเราก็นำรายงานการประชุมส่งไปยังมูลนิธิ แล้วเขาก็ออกใบรับรองมาให้